คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางเลขเด็ดงวด 16 มีนาคม 2564 มาฝากท่านผู้ชมครับก็มาจากสำนัก แอดหนุ่มเชียงใหม่สำนักสุมาอี้สำนักญาธิป vip และสูตรกำลังวันครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับมากันแล้วครับก็เป็นสำนักญาธิป VIP ครับซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับงวด 1 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา แอดญาธิป VIP ก็ให้เลขวิ่งมา 4 ตัวเลข 8 กับเลข 5 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ที่ 538 ครับก็เป็นข้อมูลบนนะครับขวามือของท่านผู้ชมครับแอดญาธิป VIP ก็ให้เลขวิ่งมาเลข 5 เลข 9 เลข 1 เลข 2 ครับเป็นข้อมูลบนงวด 16 มีนาคม 2564 ครับ ขอบคุณแอดญาธิป VIP ครับสำนักต่อมาครับท่านผู้ชม ก็เป็นสูตรกำลังวันครับซ้ายมือของท่านผู้ชมครับผลงานงวดที่ผ่านมา 1 มีนาคม 64 เลข 5 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ที่ 538 เลข 7 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 2 ตัวที่ 73 ขวามือของท่านผู้ชมครับงวด 16 มีนาคม 64 เป็นข้อมูลบนและก็ล่างมาครับข้อมูลบนให้เลขเด่น 3 กับเลข 4 ข้อมูลล่างให้เลข 0 กับเลข 6 ครับเลขในตารางสูตรกำลังวันตรงกลางเป็นเลข 3 ข้างบนเป็นเลข 0 ข้างล่างเป็นเลข 6 ซ้ายมือเป็นเลข 4 ขวามือเป็นเลข 9 ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักแอดหนุ่มเชียงใหม่ซ้ายมือของท่านผู้ชมครับเป็นผลงานงวดที่ผ่านมาครับชุด 2 ตัว 8385 ก็วิ่งเข้าไปแบบโต๊ะที่ท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ที่ 538 ครับขวามือของท่านผู้ชมครับ 16 มีนาคม 2564 แอดหนุ่มเชียงใหม่ก็ให้ชุด 3 ตัวมา 195 284 537 ครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมก็เป็นสำนักสุมาอี้ก็จะให้ข้อมูลบนแล้วก็ข้อมูลล่างมานะครับท่านผู้ชมก็ชมให้จบนะครับมาชมข้อมูลบนกันก่อนครับ 1 มีนาคม 64 ให้ข้อมูลบนมาครับเลข 5 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ที่ 538 ชุด 2 ตัว 58 ก็เข้าแบบโต๊ดและชุด 2 ตัว 37 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 2 ตัวแบบโต๊ดครับแล้วก็ชุด 2 ตัว 38 เข้าตรงๆที่ท้าย 2 ตัวรางวัลที่ 1 ที่ 38 ครับขวามือของท่านผู้ชมครับสุมาอี้ก็ให้ข้อมูลบนมาครับเลขวิ่ง 6 รอง 4 และบนชุด 2 ตัว 46 41 48 56 51 58 96 91 98 และชุด 3 ตัวบน 946 941 948 656 651 658 ครับบอกว่าเข้าวินแน่นอนครับ 641 589 ครับเราไปดูข้อมูลล่างครับท่านผู้ชมข้อมูลล่างสุมาอี้งวด 1 มีนาคม 64 ที่ผ่านมาครับชุด 2 ตัว 38 ครับวิ่งเข้าบนเลยครับมาดูขวามือของท่านผู้ชมครับ 16 มีนาคม 64 เป็นข้อมูลล่างให้เลขวิ่งเลข 6 รองเลข 4 และชุด 2 ตัว 64 63 61 54 53 51 24 23 21 และบอกว่าวินมาแน่ 64 53 21 ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่ 16 มีนาคม 64 ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ